สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋งมือสองนะคะ ราคาตัดเงินสดค่ะ คันนี้กับรถ Nissan sunny Neo นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์ห้า เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีค่ะ เครื่องดีพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ แอร์เย็นค่ะ เพลงดังนะคะ ราคาตัดเงินสด ห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ภายในสภาพดีค่ะทุกท่านเทียบกับอายุรถแล้วนะคะ ถือว่าสภาพดีเลยทีเดียวค่ะ มือสองผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ย่อมมีเสื่อมโทรมกันบ้างตามกาลเวลา คันนี้แอร์เย็นเพลงดังนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีค่ะ ราคา ห้าหมื่นสองพัน บาท ราคานี้เป็นราคาตัดเงินสดอย่างเดียวนะคะ เอาไปใช้ขับกันแดดกันฝนกันลมกันก่อนได้ค่ะ ภายในกว้างๆ รถทรงสวยนะคะ ราคาจับต้องได้ รถอยู่ที่ ริมถนนพหลโยธิน ตำบลนายาว อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีค่ะ เป็นรถเต็นท์นะคะ เต็นท์แป๊ะคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ สนใจติดต่อเซลล์ผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สนใจทักไปคุยกันโดยตรง และนัดหมายไปดูตัวรถก่อนตัดสินใจนะคะ คันนี้ตัดสดอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ในวันนี้แอดมินใส่รายละเอียดให้เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว ต้องลากันไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันท่านใดต้องการให้การสนับสนุนแอดมิน ท่านสามารถมอบของขวัญผ่านปุ่ม Super Thanks เข้ามาได้นะคะ หรือต้องการลงโฆษณาติดต่อแอดมินโดยตรงตามลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ในวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ